สวัสดีค่ะ พี่แอร์นะคะ จากเพจ VG card shop กลับมาพบกันอีกแล้ว นี่แล้ววันนี้พี่แอร์มาแนะนำกฎการเล่นใหม่นะคะ ก็คือ ที ดี Fight นั่นเองนะเป็นรูปแบบการแข่งใหม่นะคะ เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะ วันนี้พี่แอร์จะมาแนะนำกฎการเล่น ที ดี Fight แบบคร่าวๆนะคะ รวมถึงแนะนำ ห้า อันดับ deck น่าลุยใน ที ดี Fight นะคะ งั้นเราไปดูกันเลย กติกาการเล่นใหม่ของ ที ดี Fight หรือ Trial Deck Fight นะคะ ก็ง่ายๆเลย โดยการ์ดที่น้องๆจะเอามาเล่นนะคะ ก็ใช้ได้เฉพาะการ์ดที่มีรหัส ที ดี จี ที ดี เอ็ม ที ดี จี เอฟ ที ดี ซี เอช ที ดี ที ที ดี และ ซี ดี เท่านั้นนะ ก็คร่าวๆก็คือใช้ได้เฉพาะชุดที่เป็นชุดเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ โดยสามารถนำการ์ดทั้งหมดเนี่ยมารวมกันประกอบร่างกันเป็นหนึ่ง deck ได้เลย แล้วก็ใช้กฎ clan fight ในการแข่งขันนะคะ ก็คือใช้ได้ clan เดียวเท่านั้นนะ แล้วก็แต่ว่าใช้พวก Clay Elemental ถ้าอยู่ใน deck เริ่มต้น ซึ่งตอนนี้ไม่น่าจะมีนะคะ ก็ถ้ามีอยู่ก็เอามาใช้ได้เหมือนกันนะ การ์ดรหัส เอ็ม บี หรือ พี อาร์ หรือการ์ด Clan Adventure ไม่สามารถใช้ในการแข่งขันนี้ได้นะคะ ก็ง่ายๆเลยสำหรับน้องๆที่อาจจะเริ่มเล่นใหม่นะ สามารถซื้อกล่อง ที ดี หรือกล่อง Trial Deck หนึ่งกล่องก็เอาไปลุยได้เลย เอาไปแข่งกับเพื่อนๆได้เลยนะคะ ในในบางกล่องเนาะมันจะมีการ์ดเกิน ห้าสิบ ใบนะ ก็ก็คัดออกบางส่วนละกัน ก็คือใช้กฎทั่วไปอยู่ก็คือการ์ดไม่เกิน ห้าสิบ ใบไม่นับเกรดสี่นะคะ เกรดสี่ก็ใส่ได้ไม่เกิน สิบหก ใบนะ และสำหรับน้องๆที่เอาการ์ดจากหลายๆชุดมารวมกันเป็น deck ที ดี ไฟว์ นะคะ ก็มีข้อควรระวังนิดนึงนะคะ โดยเราจะยึดจากรหัสการ์ดที่อยู่ใน deck เป็นหลักนะ เพราะว่าบางการ์ดบางใบนะ มันออกมามีหลายแบบนะ มีทั้งแบบที่เป็น Trial Deck อย่างเช่นแบบ ดี เอส ใช่ป่ะคะ มีทั้งออกมาทั้งใน ซี ดี ศูนย์สาม กับออกมาเป็น จี เอฟ ซี ศูนย์หนึ่ง นะ ก็เลือกการ์ด ดี เอส ในที่มีรหัส ซี ดี ศูนย์สาม มาใช้ได้นะคะ เพราะว่าการ์ดใบเดียวกันหน้าตาเหมือนกัน skill เหมือนกัน ชื่อเหมือนกัน แต่ถ้ารหัสไม่เหมือนกันไม่ได้อยู่ในรหัสที่บอกมานะ ก็ไม่สามารถใช้ได้นะคะ ถือว่าผิดกฎการแข่งขันนะ ส่วนกติกาการแข่งขันอย่างอื่นก็เหมือนทั่วๆไปนะคะ ก็กฎการแข่งขันนี้ก็คือมีข้อแม้แค่รูปแบบของการ์ด รหัสของการ์ดที่เอามาใช้เท่านั้นนะ นะ ก็รู้กฎกันคร่าวๆกันไปแล้วนะคะ ทีนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะเอา deck อะไรไปเล่นดีนะ พี่แอร์กับพี่โอก็เลย จัดอันดับมา ห้า อันดับ deck น่าลุยใน ที ดี ไฟ ไปดูกันเลย อันดับหนึ่งนะก็คือ Go Paladin นั่นเอง เพราะว่า Go Paladin นะก็จัดได้จากหลายชุดเลยนะคะ ทั้ง ที ดี ศูนย์ห้า ที ดี ศูนย์แปด ที ดี สิบหก แล้วก็ จี เอฟ ที ดี ศูนย์หนึ่ง เลยนะ ก็เอาหลายๆชุดมารวมกันมีการ์ดเก่งๆเพียบเลยนะคะ พลังพวกพ้อง Go Paladin นะมีชุดล่าสุดที่เพิ่ง reprint ใหม่มาด้วยนะ ก็คือ อาร์ อี ที ดี ศูนย์แปด นะคะ มาเล่นกับกรุ๊ปวินในชุด จี เอฟ ที ดี ศูนย์หนึ่ง แล้วก็สายฐานสไตล์นะคะ ถึงแม้จะมีเกรดสี่มาให้เล่นแค่ใบเดียวนะ แต่ถ้ามีท่า Legion ก็สามารถวนการ์ดในกองของ เพอร์ซิวันมาเล่นได้อีกด้วยนะ รวมถึง trigger ที่มีให้เลือกถึงหลายแบบเลย อันดับสองนะคะ ก็เป็นพระเอกอีกชุดหนึ่งนะ ก็คือ Royal Paladin นั่นเองก็น้องๆสามารถใช้การ์ดทั้งจาก ที ดี ศูนย์หนึ่ง ที ดี สิบสี่ จี ที ดี ศูนย์สอง แล้วก็ ซี ดี ศูนย์หนึ่ง เลยนะการ์ดที่ reprint มาใหม่นะคะ ก็มีทั้ง Buster Blade นะ Majesty Buster Dark นะ ที่สามารถแบบตีสองคีกันได้แบบง่ายๆเลยนะคะ แถมยังมีเกียรติสอง Twin Sword ที่สามารถเพิ่มรอบการตีได้อีกด้วยและยังมีเกรดสีให้ใช้ถึงสองแบบเลยนะ แล้วยาวพาลาดินพระเอกนี่เก่งไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ผ่านสายพระเอกไปแล้วนะ ก็มาถึงสายสุดโหดกันบ้างกับลิงโจ๊กเกอร์นะคะ ก็มีกล่องให้เลือกจัดถึงห้าแบบด้วยกันนะ ทั้ง ที ดี สิบ ที ดี สิบเจ็ด เอ็ม ที ดี ศูนย์หนึ่ง จี ที ดี ศูนย์ห้า และ ซี ดี ศูนย์สี่ เลย แต่ละชุดก็จะเป็นคนละสายกันนะคะ แต่ก็สามารถแบบเอามาเล่นผสมกันใน ที ดี ไฟท์ ก็แบบน่าสนใจมากนะ แล้วก็มีสายที่แนะนำก็อาจจะเป็นสายเมไซอานะคะ ที่ยังสามารถทำ combo ตีห้ารอบได้นะ หรือถ้าน้องๆอยากเล่นสาย Legion Buster Joker นะ เอาไว้ดักทางสายตีด้วยการล็อกทั้งสนามก็โหดสุดๆไปเลย อีกหนึ่ง deck ที่อาจจะไม่ค่อยเห็นกันมากนักนะในการแข่งขันทั่วไปนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็น ที ดี Fight แล้วก็ deck นี้น่าสนใจสุดๆเลย ก็คือ The Mask Collection นั่นเอง ที่สามารถจัดได้ทั้งจากชุด ที ที ดี ศูนย์หนึ่ง ที ที ดี ศูนย์สอง แล้วก็ ซี ดี ศูนย์ห้า เลยนะคะ มีถึงสามแบบให้เลือกนะคะ โดยเป็น clan ที่มีเกรดสีมากถึงสามแบบเลย มีการใช้ combo หน้ากากพระจันทร์นะที่สามารถเพิ่มรอบการโจมตี แล้วก็มีการโหวตนะคะ ที่แม้จะเช็คไม่ได้ trigger นะ แต่ก็ยังมีความสามารถเพิ่มได้อีกด้วยนะ เป็น deck ที่น่าเล่นใน ที ดี Fight สุดๆเลยกับ The Mask Collection และอันดับ ห้า กับ deck พระเอกที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ ก็คือ Gear Chronicle นั่นเอง ที่สามารถจัดได้ทั้งจากชุด จี ที ดี ศูนย์หนึ่ง จี ที ดี ศูนย์หก จี ที ดี ศูนย์เก้า และ ซี ดี ศูนย์สาม เลยนะ มากับ Chrono Jet นะคะ ที่มี skill Time Leap ที่สามารถทำให้โจมตีได้หลายครั้งนะ ด้วย History Maker และ Metallica Phoenix นะคะ แถมยังมี combo ท่าลับนะ ที่จะดูถูกไม่ได้นะ โดยการข้าม turn ของฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยเกรดสี่เลย และแถมให้อีกหนึ่ง clan นะคะสำหรับ clan น้องใหม่นะ ที่ถ้าเป็นการเล่นปกติก็คงยังไม่ค่อยได้เห็นกันนะคะ เพราะการ์ดมันไม่ได้เยอะมากไม่ได้เก่งมากนะ แต่ถ้าเป็นการเล่นแบบ ที ดี ไฟท์ แล้วล่ะก็ถือเป็น deck ที่ full สุดๆเลยนะ เพราะว่ามีทั้งหมด สี่ แบบให้เลือกจัดด้วยกันนะคะ ก็คือ ซี เอช ที ดี หนึ่งถึงสี่ เลยนะ เพราะว่าการ์ดที่ใช้ในการแข่ง ที ดี ไฟท์ นะ มี G Guard ได้ถึง สอง แบบ มี Stride ได้ถึง สอง แบบ แถมยังมี พี จี ที่แบบเอาไว้หงาย Damage Zone มาใช้ skill ได้อีกด้วยนะ แต่มีข้อเสียเล็กน้อยนะคะ ที่ตัวเริ่มของ deck นี้ในชุด ที ดี นะ ไม่มีตัวเริ่มปกตินะคะ ต้องใช้ trigger เป็นตัวเริ่มนะ ทำให้ trigger ใน deck อาจจะลดลงไปหนึ่งใบนะคะ แต่ก็ยังมีความสามารถอย่างอื่นมาทดแทนที่แบบเก่งเลยนะ เล่นได้ทั้งสาย Limit Break นะ กับการขุดการ์ดจาก drop ของวงกต หรือเล่นสาย Stride เต็มตัวนะ กับการเล่นของแปดริ้ว หรือการเล่นแบบ Legion นะ ก็โหดมากๆในการเล่นของ ที ดี ไฟท์ เลยนะ deck นี้ก็ใครที่เป็นแบบแฟนคลับของเหล่าไอคอนชื่อดังจากเน็ตอินเทอร์เน็ตต่างๆ ก็ต้องเล่นชุดนี้เลยนะ ที ดี ไฟท์ จัดมาเล่นกันเลย นอกจากนี้ก็ยังมี clan อื่นๆให้เล่นกันได้อีกมากมายเลยนะคะ ทั้งชุด ที ดี แล้วก็ ซี ดี เลย เช่นเอา ซี ดี ของคางเงโร่นะ มาเล่นก็ได้นะ จี ที ดี ศูนย์สาม Neonecta ก็มาเล่นได้ จี ที ดี ศูนย์สี่ Aqua Force จี ที ดี ศูนย์เจ็ด Pale Moon จี ซี ดี ศูนย์แปด Grand Blue นะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็มาจัดเล่นกันสนุกสนุกไปเลย ก็ทั้งนี้นะ พี่แอร์ก็แนะนำให้น้องๆใช้การ์ด Trial Deck ที่อยู่ในภาค G ขึ้นไปนะคะ ก็จะได้มีการ์ดที่เก่งกว่านะ มี Perfect Guard มาให้เล่นด้วยนะคะ อ่ะก็จบไปแล้วนะ กับกติกาการแข่งขันการจัด deck คร่าวๆของ Trial Deck Fight หรือว่า ที ดี Fight นะคะ ที่แบบเปิดโอกาสให้น้องๆที่แบบเริ่มเล่นแวนการ์ดใหม่ๆนะ ได้มีโอกาสมาเล่นกันสนุกๆ และพร้อมแบบมีสิทธิ์ได้รับชัยชนะกันทุกคนนะคะ แต่ที่สำคัญนะการเล่นแบบนี้ก็คือจุดสำคัญเลยไม่ใช่ชัยชนะนะ แต่ว่าให้เล่นกันอย่างสนุกสนานกันทุกคนได้เลยนะคะ ก็หวังว่าน้องๆก็จะไปจัดเล่นกันมาใช้ไอเดียบรรเจิดไปแต่ง deck แล้วก็มาลุยกันใน ที ดี Fight กันเลย ได้ก็น้องๆคนไหนที่มี deck มีกล่องอยู่แล้วนะ ก็จัดแล้วก็มาลุยกันนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่มีของหรือขาดอะไรนะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะ ในเพจ VG card shop นะ หรือว่า วี จี card shop dot com นะคะ หรือว่ามาซื้อที่ร้านก็ได้ ดี โอ สยามชั้นสามนะ โอเค แล้ววันนี้พี่แอร์ก็หมดเวลาแล้วอ๋ออย่าลืมนะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆข้างๆ Subscribe ด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวเลย สำหรับวันนี้พี่แอร์ต้องไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่กับคลิปหน้านะ บ๊ายบาย